โอเคครับ ก็มาต่อกันที่ part สองกันเลยนะครับ หลังจากที่ผมได้เลือกรถมาแล้ว เราก็จะมาเริ่มที่จุดนี้ และจะมีข้อความจากมีอาส่งมา ผมก็ลืมให้ดูว่ามีอาเป็นใครนะ โอเค รู้แต่ว่าเราต้องไปตามทางที่มันบอก ไปย้อนสอนได้ไหมเหรอ นี่เหรอ ไปย้อนสอนแล้วเหรอ เนี่ย ไม่ไปตามคุณแล้วเป็นไงครับ ผมก็ไม่เป็นไร โอ้ อื่นๆไงไม่รู้อะ ผมย้อนสอนได้ เป็นสิทธิของผม ผมจะอ้อมไปยังไงก็ได้ นี่ ผมจะไปอย่างนี้ ก็ไม่มีใครห้ามผม ทำไมล่ะครับ ทำไมล่ะ ผมมาอย่างนี้ก็ได้ ได้ เห็นไหม แล้วแม่งกูก็ต้องเลี้ยวกลับ <laughs> โอ้ มาผิดทาง ทำไมล่ะ สิทธิของผม กฎหมายไม่ได้ห้ามว่าใช้ทางอ้อมไม่ได้ เห็นไหมนี่ ผมไปทางผ่านทางตำรวจก็ได้เนี่ย เป็นไง เก่าไหมครับ นี่ โอ้ย ไม่มีในตัด เป็นไง ทำไม คุณจะมีปัญหาอะไรกับผม ผมจะชนยังไงก็ได้ ผมจะอ้อมยังไงก็ได้ มา แค่คุณท้า ผมกล้าทำ อือฮึ นี่ โอ้ย ทำไมทำเสียงเด็กจังวะเมื่อกี้ เอ้า กดอะไรวะ กด start เหรอ เฮ้ย อ๋อ next level blacklist สิบห้า sunny เฮ้ย คัตซีนไหนไปไหนหมดวะ อ๋อ แข่งกับมันก่อน สักรอบนึง สักรอบสองรอบก็จะจบ part นี้นะครับ ให้มันปลดล็อกสู้กับซันนี่ก็พอ โอเค นี่เรายังไม่มีเครื่องอะไรเลยนะเนี่ย เครื่องอืดๆ แพ้มันน่ะ อ้าว ดู อืดกว่าเราอีก เห็นไหม ถูกเราแซง ทำไมอืดแท้เหลา โต อือ อ้าวเดี๋ยวใครโทรมาวะ สวัสดีครับ ขออภัยสำหรับเมื่อกี้นะครับ <laughs> เพื่อนผมโทรมา มันจะขอเว็บแท็บกีตาร์โอเค มาต่อกันเลย โอเค เอื้อเอ้ยถึงไหนแล้ววะเฮ้ยลืมหมดเลย โถพวกมึง ไอ้เพื่อนชั่ว โถ ทำไมต้องมาตอนที่กูกำลังแคสเกมวะ ไอตอนว่างๆแม่งไม่โทร อะโดทำไมเนี้ย เฮ้ย ต้องไปตรงไปเลย นี่ทางลัด เราต้องฝึกใช้ทางนี้นะครับ เพราะว่าตอนแข่งกับหัวหน้าเนี่ย มันต้องได้ใช้ทางนี้แน่นอน ถ้าไม่ใช้อ่ะแพ้ลูกเดียว ตอนแข่งกับหัวหน้า ต้องรู้จักใช้ทางลัด เพราะผมต้องใช้ทางลัดเนี่ย ถึงจะผ่านได้ เอ้ยเยี่ยมเฉียดกู โอ้ย นี่ มันต้องมีเทคนิคการ กุนตีนอย่างนี้นะครับ จะไปเล่นแบบโอ้โหชาวบ้านนุ่มๆไม่ได้ ต้องเล่นแบบกวนตีนครับ เล่นยังไงเล่นสไตล์ joker นี่เอง นี่ เอ้ยเอ้ยแม่งไม่มีในตัดไม่สะใจ ไอ้เหี้ย โธ่ โอ้โหพวกนั้นกาก ทำไมวะหนูแบบสัตว์ โธ่ ไม่ได้ใช้แอมกูหรอก ทำไมพวกมึงโอ้โหไม่รู้จักใช้ทางกันเลย มันต้องเล่นแบบเล่นแบบกินเกียนสไตล์ joker เข้าใจไหม เฮ้ยเอ้ยโอ้โหปรับใหม่นิดเดียวเอง แม่งจะแซงกูแล้ว ไอ้เหี้ยแม่งนั่นไงแซงกูไป แซงกูไปสัตว์เดี๋ยวกูก็แซงมึงได้เลยฮะ ปรับเผลอปรับใหม่นิดเดียวเอง โธ่เฮ้ยมึงอย่านะมึงอย่านะมึงเอาจนได้ มึงเอาแล้วทางกูไอ้ฮะ ทางกูมึงอย่าสลอน อย่าสอนนะไอ้สัตว์ เอออุ้ยเหี้ย ไป นี่ มึงสลอนกูมันต้องเจออย่างนี้ เข้าใจไหม แม่งทักสกายอีกแล้ว โธ่ ไม่ไม่ใช่ทักทางสกายเฟซบุ๊กนะฮะนี่ โอ้ยจบเอาไอ้เหี้ยก็ผิด ไปกันเลยจบไปแล้วกับ อันแรกนะครับ เราจะเล่นให้ดูอันที่สองอ่ะอันนี้ไม่ต้องสนใจหรอกมันแค่บ่นกับเราเฉยๆกดไปที่เลขสองนะครับเอ้ยไม่ใช่ดิกดไปตรงไหนวะ เออช่างเหอะผมใช้จอยเล่นบอกไม่ถูกเดี๋ยวเราไปดูความต้องการของมันนะครับต้องการชนะสาม หนีตำรวจสาม ก็และต้องการเงินเท่าไหร่ เงินสองหมื่น ผมมีเงินอยู่ศูนย์อ่ะ กูร็อก ไป อันนี้เราจะเล่นให้จบทั้งสามนี้นะครับ แต่ว่า ไอ้สามอันต่อไปเราจะเล่นให้ดูทีหลัง แล้วก็เก็บเงิน วิธีเก็บเงินนะครับ โอเค วิธีเก็บเงินจะเป็น trick นะครับ ไม่ใช่เป็น part โอเค ไป อ๋อทักสกายอีกแล้ว โอ้โห แม่งทักตรงกูเลย โอ้โห ทักตึ้ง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 เลย ไม่เอานะพวก Come on ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ ไอ้สลัด ไอ้สลัด พ่องทักตึ้ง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 อยู่นั่นแหละ แม่ง ไอ้ไอ้เหี้ยนี่พนันได้เลยว่ามันไอ้พวกด่ากัน แม่งอยู่ดีๆมีคนดึงเข้าไปฮะ โธ่ ทำไปได้ ทำไมพวกมึงเป็นคนอย่างงี้วะแม่ง ไม่เข้าใจเลยพวกที่ชอบเอสกายแล้ว แม่งไม่คอคุยกัน แม่งด่ากันอย่างเดียวเลย ไม่เข้าใจพวกนี้จริงๆ ทำไม กูไม่เข้าใจพวกมึง ทำไมพวกมึงนูบจัง ทำไมพวกมึงอยู่ห่างไกลกูมาก ทั้งๆที่กูไม่ได้แต่งอะไรเลย อ้าว กูผิดก็กู นิ้วกระตุกครับ ไม่ต้องอะไรมาก นิ้วกระตุก อ่า ไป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  ไม่ต้องไปสนพวกมัน ยังไงเราก็ชนะอยู่แล้ว มาถึงครึ่งทางแล้วนี่นะ แม่งตึงอีกแล้ว ด่ากันถึงไหนวะ กูรู้เลยพวกมึงด่ากัน ไม่ไหวพวกนี้ ชอบด่ากันจริงๆ นั่น อันนี้มาถึงกูโดยตรง เพราะว่าแม่งเป็น Facebook โอเค เบื่อพวกนี้ ไปได้ เราต้องห้ามบ่นให้ท่านผู้ชมฟัง ท่านไม่อยากมาดูเราบ่น ท่านไม่อยากดูเราเล่นเกม ผมรู้ ผมรู้พวกคุณเนี่ย บางคน โอ้โห เฮ้ย ไม่อยากด่าว่ะ <laughs> โอ้ เพราะว่าผมของคอมของผมก็กากเหมือนกันนี่ผมใช้โน้ตบุ๊กเล่นนะเนี่ย คอมผมกาก โอ้โห ขนาดเล่น Devil May Cry สี่ยังเล่นไม่ได้เลย สำหรับคอมบางคนนะครับ อาจจะ กลางๆหน่อยก็ โอ้โห เล่นเกมบางเกมลื่นบางเกมกระตุก แต่สำหรับผมเนี่ย โอ้โห สำหรับ เครื่องนี้ก็ อ่า Portal สามก็ชาร์จน้องเลือดพวกศัตรูเยอะๆเนี่ย โอ้โห ก็กระตุกแล้วแหละ อ่า ชนะอีกแล้วหนึ่งอัน และอีกหนึ่งภารกิจก็ จบ part นี้นะครับ โอเคไป กูไม่ได้แต่งอะไรเลยนะเนี่ย ทำไมพวกมึงไม่ชนะกู โธ่เอ้ย มาแตงอะ อยากได้อะ อุ้ย ถ้ากินรถนะ กูจะกินมาแตงตัวนั้นแหละ เนี่ย มาแตงเนี่ย คันเนี่ย ทำอย่างนี้ไปเถอะยังไงข้าก็ชนะพวกเจ้าได้ โธ่ ก็อีกแค่นี้เอง พวกเจ้า ช่างอี้ฮะ มึงเกรียนสไตล์ joker แล้วเหรอมึงหัดเกรียนแล้วเหรอ มึงทำไมไม่ขอลิขสิทธิ์กูก่อนฮะ อย่างนี้เขาเรียกว่าเกรียนสไตล์ joker นะ ไป อุ้ยอุ้ยอุ้ย โธ่พวกเอ้ย ที่หลังถ้าจะเกมแบบ joker ต้องขอลิขสิทธิ์ก่อนนะครับ เฮ้ยเดี๋ยว ต่อไปทำคลิปแนะนำตัวดีก่อน เฮ้ยหรือว่าจะทำโอ้ช่างเหอะทำทีหลังก็ได้ เฮ้ยเฮีย แนะนำตัวไม่เอาเห็นหน้า เพราะหน้าอุทะเลเกิน หน้าอุทะเลนะครับเราจะไม่เปิดเผยหน้าตัวเอง เราจะใส่หน้ากาก ไม่ใส่ดีกว่าไม่ไม่ต้องโชว์หน้าหรอกเอ้ยเหี้ยเกือบ เอาเป็นตัวการ์ตูนให้ดูแล้วกันนะครับ เหี้ย มอย อ้าว น็อกเอาท์ไปแล้วคนหนึ่งนะครับ ต่อไปใครจะน็อกเอาท์ ไปดูต่อไปครับ Gozer is knock out ต่อไปที่แน่ไม่ใช่ผมแน่นอนผมอยู่ห่างจากพวกนั้นเป็นกิโล โถพวก ที่หลังเธอจะเร็วให้เร็วกว่านี้น้อง ขนาดเนี้ยพี่รับไม่ไหวจริงๆทำไมพวกน้องถึงได้แค่นี้ โถผิดหวังจริงๆเลยเหรอ อย่างน้อยให้มันสุดสีกันหน่อยเซ แต่อย่าแซงนะถ้าแซงชิบหายเลย จะน็อกเอาไปอีกแล้วนะครับคนหนึ่ง ใครจะน็อกเอากันแน่ เอาไม่ใช่มันต้องให้คนสุดท้ายก่อนเลย ต่อไป ก็จะเป็น รอบสุดท้ายของเรานี่คือรอบสุดท้ายของ part นี้นะครับไม่แน่นะเพราะว่าถ้าผมติดแบบ YouTube อัพได้ไม่เกินสิบห้านาทีก็ไม่ใช่อันนี้เหี้ย โอ้โหมัวแต่คุยเพลิน ปะโถเอ้ย ทำไมกัน เทวดาช่างโหดร้ายกับเราขนาดนี้ ไม่เข้าใจ ตอนนี้เราต้องอัพเครื่องนะครับอย่าตอนแรกแรกๆให้อัพเครื่องก่อนแล้วค่อยอัพพวกตกแต่งอะไรนะ ว่าต้องเก็บตังค์อัพพวกเครื่องยนต์เครื่องล้อพวกเบรกพวกไนตรัสพวกอะไรด้วยโอ้เยอะ ผมจะไม่ซื้อพวกของตกแต่งแต่จะซื้อแต่รถ รถแต่ก็ เครื่องยนต์ตกแต่งไม่เอา อย่างตกแต่งอย่างมากก็แค่ลายกับ body แต่งลาย body wing แล้วก็ ไออะไรวะ อ้าว โอเค จบอันนี้แล้ว เดี๋ยว ขอ ทำอะไรเท่ๆก่อนจบหน่อยนะครับ เชื่อ ที่คนเห็นในคลิปเปิดของผมเนี่ย ผมก็ใช้สูตรนี้แหละ ผมเล่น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 เนี่ย แล้วก็ drift โชว์โป๊มาอย่างนี้ อะไรก็ใส่ในตาร์ก่อน drift แล้วก็ drift นี่แหละ มาอย่างนี้แหละ แล้วก็ ต่อไปเกมอะไรดี เออ ช่างก่อน ตอนนี้ขอจบการ แคสเกม Need for Speed Most Wanted Part สอง นาทีนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ